ก็มาถึงโรงเรียนปงแม่ลอบนะครับ อีกหนึ่งที่ครับ เมื่อกี้เราผมไปเดินทางจาก ด้านบนมานะ ตอนนี้ก็อยู่อีกที่หนึ่ง ก็ดูบรรยากาศการเดินทางไปที่โรงเรียนวัดปงแม่ลอบนะฮะ โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบนะโทษทีครับ ก็นี่คือที่นานะฮะของชาวบ้านที่เขาทำเห็นไหม ก็สวย สวยมากเลยนะ ดูภาพบรรยากาศท้องทุ่งนาในหุบเขากลางหุบเขาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขอจอด นิดนึงนะก็เก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ท้องไร่ท้องนาก็จะเห็นวิวบรรยากาศที่สวยเลยเห็นไหม นู่นเป็นภูเขาทั้งรอบเลยนะฮะทั้งสามด้านเนี่ยรอบหมดเลยแล้วก็นี่มีทุ่งนาเป็นขั้นบันไดเห็นไหม ถ้าปลูกข้าวเนี่ยเขียวสวยเลยแล้วก็ทุ่งนาที่นี่ถ้ามองดีๆก็ก็จะมีเป็นแอ่งน้ำบางแห่งเห็นไหมฮะก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มชื่นของป่าไม้แถวๆนี้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนสาขา ปงแม่ลอบนะฮะอีกที่หนึ่งนะครับก็อยู่ด้านในนะฮะผมก็ยังไม่เคยไปนะฮะก็ติดตามชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับผม Khomsan channel ครับ ทางก็คดเคี้ยวใช้ได้นะฮะแต่ว่าเทคอนกรีตนะทางไปง่ายกว่าโรงเรียน ปงแม่ลอบด้านในเมื่อตะกี้นะฮะนี่คือเขาลาดยางแล้วนะเทคอนกรีตหมดละ อืมสวยเลยผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะอยู่ท่ามกลางขุนเขาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่านะไม่ร้อนด้วยนะฮะ ไม่ร้อนด้วย ก็มีสายน้ำไหลผ่าน แล้วก็ ทางถนนก็เดินทาง ลัดเลาะไปตามแอ่งน้ำเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ต้องทางเดินนะก็ จะสายไปตามหุบเขานะ ก็นี่คือน้ำฮะน่าจะเป็นน้ำที่เดียวกันนะขุนกองเห็นไหมชาวบ้านเขามาเลี้ยงวัวกัน ก็เดินทางต่อครับ ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะสวยงามครับ ร่มรื่นนะไม่ร้อนนะไม่ร้อน สวัสดีครับผมผมก็ยังเดินทางไป ที่ บ้านปงแม่ลอบนะฮะที่นี่เป็นทางเป็นเหวเลยเห็นไหม เนี่ย ข้างทางเป็นเหวลึกเลยนะฮะใครตกลงไปนี่ก็เรียบร้อยเลยนะ ก็ดีที่ยังเป็นทางเทคอนกรีตนะฮะก็ชมบรรยากาศการมาที่โรงเรียนนะฮะ ชมบรรยากาศ ธรรมชาติดีกว่านะครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขาครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่านะแต่ไม่ร้อนนะ ก็ขับรถชม ภูเขาต้นไม้ใบหญ้าต่อไปดีกว่านะ ทางสิ้นสุดคอนกรีตที่นี่นะ นี่ก็ยังลาดยางเออเออเป็นยางเขาเรียกอะไรอะ ถนนลูกรังนะฮะ เข้าไปครับ แต่ทางก็ยังดีกว่านะยังดีกว่าเมื่อกี้ครับ เดินทางเข้ามาละ ไป ไปโรงเรียน สาขาห้วยฮ่อมนะฮะ อ๋อนี่นี่สาขาห้วยฮ่อม โรงเรียนสาขาห้วยฮ่อมห้าร้อยเมตรนะก็ถึง หมู่บ้านแล้วนะฮะหมู่บ้านของห้วยฮ่อมครับ ที่นี่ห้วยฮ่อม นะ ก็ดูธรรมชาติ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ เชิงเขานะ ก็สวยงามนะ ไปที่ไหนยังไง มาโรงเรียนไปทางไหนครับ โรงเรียนโรงเรียนไปทางไหนทางนี้เนาะ ไปถูกแล้วเนาะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ก็ดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะที่อยู่ติด ตามไหล่เขานะฮะที่นี่บ้านห้วยฮ่อมนะ ผมขออนุญาตเก็บหมวกแป๊บนึง ไปกันต่อครับโรงเรียนก็คิดว่าคงไม่ไกลนะไม่ถึงห้าตามป้ายก็บอกห้าร้อยเมตรนะ ก็เดินทางไปครับ เออ อ่าครับโรงเรียนโรงเรียน ครับที่โรงเรียนอยู่แถวแถวไหนครับ โรงเรียนอยู่ไหนครับ
ในครับไปประมาณเอ่อสองกิโลครึ่งครับ
สองกิโลเกิงนะครับ
ครับโอ้ยได้ข้ามห้วยนี่ครับครับ
อ๋อ
ฝั่งฝั่งนี้แล้วเนาะ
ตัวตัวเส้นตัวเส้นนี้ไปไหมก่อนครับ
ครับผมเส้นนี้เส้นเดียวครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวมันมันเป็นป้ายครับสาขาห้วยฮ่อมครับ
อ๋อถ้าพูดนี่คือห้วยฮ่อมในนี่คือโรงเรียนห้วยฮ่อมมันก่อน อันนี้อันนี้คือห้วยฮ่อมมาได้ ห้วยฮ่อมนอกเนาะ แล้วแล้วที่พูดเหรอโรงเรียนท่านเหรอโรงเรียนที่ที่เลยไปที่พูดนะครับ
อ๋อโรงเรียนที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผมจะต้องเลยไปแหมนะครับผมลุกในประซางมาผมเลยไปแหมนี่คือ
เลยไปแล้วนะเป็นหมู่หมู่หกครับบ้านหลวงใหม่ครับ
คือ หมู่หก
บ้านหลวงใหม่
แล้วก็คือห้วยฮ่อมเหมือนกันกะ
เอาไม่ใช่ครับคนละหมู่บ้านหมู่หกครับ
หมู่หกเปิ้นฮ้อบ้านอย่างพวกนั้นที่มีโรงเรียนอยู่บนนะ
บ้านหลวงใหม่ครับ
บ้านหนองไม้อะครับ
หลวง
หลวงไม้
หลวงใหม่
อ๋อที่มีโรงเรียนอยู่ตรงไหนพุ่นนะ
เออถูกครับถูกครับ
อ๋อครับครับ
อันถ้ามีโรงเรียนในแหมตั้งในแหมมันเป็นมันเป็นสาขาขุนของครับ
ก็ผมหันป้าย
เป็นหมู่หกเหมือนกันหมู่หกมันมีสองป้องนะ ของกับหลวงใหม่ครับเนาะ
อ๋อ หมู่หกมีสองมีสองสองสองป้องคือสองหมู่บ้าน
เออสองสองหมู่บ้านนะครับแต่ไม่ได้แยกเนี่ย
อ๋อไม่ได้แยกเตื้อ
เป็นหมู่บ้านเดียวกัน เป็นสองป้องเนาะ
ผมผมก็แรกผมก็งงว่าอันเปิดมา
ไม่ใช่ครับ มันเป็นหมู่หกขุนของกับหลวงใหม่
โรงเรียน อ๋อ <laughs> ครับครับ
ครับครับ ไอเตียนเข้าไปนี่คือห้วยฮ่อมใน
โอเค ห้วยฮ่อมใน
นี่อยู่นี่ที่ที่จอดอยู่นี่คือห้วยฮ่อมนอก
อ่าครับ อ๋อ อ๋อครับผมขอบคุณนะครับไหม
ครับอันนี้มาสำรวจเนี่ยครับมาแอล
มาสำอ่ามาเอลครับมาเอลเรามาบริจาคของครับครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวไปเดินทางต่อนะครับที่นี่ลงเอ่อบ้านหมู่บ้านห้วยฮ่อมในนะแล้วก็ผมกำลังจะเดินทางไปที่เอ้ยหมู่บ้านห้วยฮ่อมนอกนะโทษทีครับแล้วก็จะเดินไปเดินทางไปที่หมู่บ้านห้วยฮ่อมในนะฮะซึ่งอยู่ข้างข้างบนนะอีกทีนะ สวัสดีครับ ก็เดินทางต่อครับ ก็ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านนะผมไม่แน่ใจว่าไปทางทางนี้หรือเปล่า ชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ ผมจะไปโรงเรียนครับไปทางนี้แม่นก่อ อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ แล้วก็ระหว่างทางก็เสียงชาวบ้านนะครับแล้วก็ดูเนี่ยสะพานเห็นไหมสวยเลย โอ้ ดูสายน้ำฮะตามธรรมชาตินะ ก็อนาคตก็คง อ่ะ สวยอยู่นะ ผมเห็นยายคนหนึ่งเขาหาปลาอยู่เดี๋ยวผมคงลองลงไปเที่ยวดูนะฮะ เที่ยวดูดีกว่านะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เออ ก็ที่นี่คือสายน้ำเห็นไหมสวยนะ ก็พาดผ่าน จากหมู่บ้านนะฮะ บรรยากาศที่สุดยอดจริงๆ พอดีผมหันผมเห็น <laughs> โทษครับผมเห็น ป้าเขาพี่หรือว่าไม่รู้นะก็ ทำการหาปลาอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปดูดีกว่านะเห็นไหม ก็เดี๋ยวผมตามไปดูนะครับ ปึ๊บ ก็น้ำใสไหลเย็นนะ ซ้อป่าได้ก่อครับ ได้ก่อ ได้ป่าก่อ อันอันนี้ซ้อหยัง กะเป็นเป็นตัวอย่างได้ขอพอหน่อยเนาะ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ได้เนาะ อันนี้ครับมันมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงในหินนี่กะ
เออ
อืม
<laughs> ตีเลย
เป็นตัวอย่างได้ขอดูหน่อยนะครับ อ๋อนี่นะ อ๋อป่าน้อยเนาะ ป่าน้อย เปิ้นฮ้องว่าป่าหยัง
อืม
กะเราเจ้าบ้านเจ้าบ้านเปิ้นฮ้องว่าป่าหยัง
แปลงอ่ะแปลง แปลง
นี่นะ อ๋อเนี่ยเห็นปลาขอขอจบพอหน่อยเนาะ <laughs> ก็ขอดูปลานะครับที่คือปลาที่เขาได้มานะ ชาวบ้านเขาได้มาเห็นไหม ปลาตัวเล็กปลากั้งก่อน
เออ
ปลากั้งก่อน
เออ
อ๋อเห็นไหม ก็เป็นปลาตัวเล็กๆเอาแอปเนาะ แอปแอปป่า
<laughs> เปลี่ยนยอดมันมีป่ะ
อืม
ถ้าเปลี่ยน
อืม อันนี้มาแต่เจ้าละกะ
เออ
ซอแต่เจ้าละกะ
เออเนี่ยตะกี้
มาแต่กี้นี่เนาะอันนี้น้ำเป็นห้องน้ำอย่างครับแม่น้ำ
ห้องหนักกลาง
ห้วยห้วยบักกัง
เออห้องหนักกลาง
ห้วยหมากกัง
เออ
แล้วห้วยลูกตีเดียวแม่ก็ขุนกองก่อน
ย่า
บัดใจก็คนละเส้นกันเนาะ
เออ ห้องห้องนาย
อ๋อห้วยห้อมใน
เออ
อันนี้เป็นทำเป็นฝ่ายไปเนาะ
เออ
อ่า ก็ ห้วยห้วยบักกองนี่กะ
เออ ห้อยมังกาย
มังกาย
เออ
อ๋อ ก็น้ำเขาเรียกว่าน้ำห้วยมังกายนะ ถ้าผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ ก็ดูครับชาวบ้านเขามาหาปลานะวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ก็ที่นู่นก็มีพี่อีกคนหนึ่งเขาหาปลานะ สวัสดีครับ ขอถ่ายถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ ก็เขาหาปลานะดู เป็นน้ำที่ ใสนะฮะ ได้นักกอ กำลังลงนี่เนาะ ได้ป่านักกอครับ อื ไหน ขอดูหน่อยเนอะ <laughs> เราเกิดนะครับ น้ำนี่ก็บอก อ๋อเป็นห้องแมงอะไรอย่างนะ อีนิ้วก่อน
อันน่ะ
บ้านผมห้องอีเนียงอีนิ้วอย่างมั่ว ถ้าอย่าเอาแอปเนาะ เอาแอปมัน
จ้ะ
อืม ก็ดูนะครับได้แมลงเนี่ยบ้านผม เรียกแมงอีนิ้วอีเนียงเนี่ยแต่ว่าภาษากลางเนี่ยผมไม่รู้จักนะฮะ เอาเปิ้นเอายาไดแกงใส่แคแกงแคอีกก่อน
เอาท่อเอาใส่แกงเอาตาน้ำ
ตามน้ำพริกก็ได้กะ
จ้ะ
อืมล้ำเนาะ
ลาม
อืม ตะกี้ผมไปทางปุ้นมาก็หันเปิ้นซ้อกัน
ไหน
ทางทางน้ำห้วยกองน้ำทางห้วยหอมในพุ่นน่ะ
โอ้ คุณกอง
ปุ่นกองพุ่นนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นซ้อยังไงเขาซ่อนนี่กะ
จ้ะ ก็น้อย
กะเขาก็กวาด วิธีหาซ้อก็วิธีหาลอง อันนี้คือวิธีหาเนาะ คือเขากวาด อ๋อก็คือนี่คือวิธีเขาหานะเขาหานะเห็นไหมโอ้ได้แล้วนักเลย สุดยอดโอ้โห วันหนึ่งนี้ได้นักกว่าครับถ้าหาตั้งแต่นี้ได้นักเนาะ
อันน่ะ
อืม
ไม่มีไกลมาก
อืม มาถึงเนาะ แต่น้ำนี่นี่งามดีเนาะ ถ้าดูวิธีเขาหาเนี่ยไหมเขาจะเอาวางวางหินนะเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นห้องว่าภาษากลางผมไม่แน่ใจเลยแต่บ้านผมเขาเรียกว่าหินนะ หินเนาะเวลาเขาวางเขาเขาซ่อนวิธีทำทำอย่างไรครับเวลาเก็บ ก็อย่างนี้นะฮะวิธีหานะ เขาก็จะวางเห็นไหมแล้วก็จะตีกวนเม็ดทรายนะฮะแมลงนี้ก็จะเข้าไปที่ข้างใน นะในหินในเนี่ยฮะก็จะได้เป็นแมลงที่หามาได้นะฮะก็ชาวบ้านเอาไปนิยมรับประทานเอาไปแอปเนาะ แอปไปทอดไปตำน้ำพริกนะฮะ สุดยอดเมนูอาหารนะผมไม่มีโอ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ชิมนะก็ ให้มาดูเป็นวิถีชีวิตนะชาวบ้านดีกว่า
เอาเนี่ย
กะ อ๋อ มีนักเนาะ
มาลงเนี่ย
อ๋อครับครับครับ ขอบคุณนักๆครับผม ก็ดูเป็นวิถีชีวิตนะครับชาวบ้านที่นี่นะเขาหากินตามลำน้ำนะฮะได้ปลามั่งแล้วก็ได้ แมลง เนี่ยผมก็กินกันบ้านผมเขาจะเอาเขาเรียกว่าแอบนะแอบ เหมือนแอบปลานะแต่ที่นี่เขาจะมาตำน้ำพริกแล้วก็ เอ่อ มาทอดหรือว่าอะไร น่าจะอร่อยครับเสียดายไม่มีโอกาส ได้กินนะครับคิดว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาส ได้มากินนะฮะก็ลองลองดูนี่เขาทำฝายกั้นเห็นไหมเอาหินมาวาง ก็ได้ปลามั่งได้แมลงมั่งนะฮะขอบคุณที่ติดตามครับผม Khomsan channel ครับแล้วผมก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนข้างบนต่อนะพอดีผ่านมาเห็น ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับฮะ เดี๋ยวจะไปทางบนก่อนครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เดินทางไปที่โรงเรียนต่อครับ ก็ถือโอกาสได้ไปดูเขา บริจาค สิ่งของนะฮะให้ กับเด็กที่อยู่ ข้างบนครับบ้านห้วยฮ่อมในนะ เดินทางกันต่อครับ ก็แผนกล้องอีกรอบนะดูบรรยากาศ นี่คือชาวบ้านเขาจะปลูกบ้านตามไหล่เขาเลยเห็นไหม แล้วก็ นี่คือหมู่บ้านห้วยฮ่อมนอกนะฮะแล้วผมก็จะเดินทางไปที่บ้านห้วยฮ่อมในนะฮะผ่านลำธารตรงนี้ นะบ้านห้วยฮ่อมในอยู่ด้านในครับผม Khomsan channel ครับ